เบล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  อยู่ไหนอะ
มงคลอยู่
โอ้
ไหว้ครู ป้าเก๋ค่ะเรียนเชิญป้าเก๋ตัวแทนจากสิงห์ด้วยนะคะขอตัวแทนจากสิงห์ด้วยหนึ่งท่านนะคะแล้วก็ป้าเก๋ค่ะ
เรียนเชิญตัวแทนจากสิงห์นะครับตัวแทนจากสิงห์หนึ่งท่านครับ
ใครได้ยินเสียงนี้ ไหว้ครูสวยงามมากนะคะดูท่าของแชมเปี้ยนเราซะก่อนโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยสวยงามมากเข้มแข็งเหน็ดเหนียว ดุเดือดจริงจังโอ้โห
โอ้โห C'est les gestes précis de notre championne euh, Amélie pour son ไหว้ครู
ปะแป้ง
โอ้โห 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 โอ้โหสวยยังไม่สวย
โอ้โหยังไม่สวย
ใช้ไม่ได้ ได้ยัง ได้แล้ว ส่วนฝ่ายโอเร่ก็พร้อมนะครับ
ขอประกาศนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่ามีผู้ใดพบเจอกุญแจรถนะคะ เออ เวเออ
Volkswagen.
Volkswagen ใครเจอกุญแจรถ Volkswagen นะคะกรุณานำมาคืนที่เต็นท์สมาคมข้างเวทีทางฝั่งซ้ายด้วยนะคะ เต็นท์สมาคมใครเจอกุญแจรถนะคะ Volkswagen นะคะเรียนเชิญนำมาคืนที่เต็นท์เวทีสมาคมด้านซ้าย
Alors, pour information, si quelqu'un retrouve les clés de la Volkswagen Polo, veuillez les rapporter, s'il vous plaît, au stand de l'association à côté,
À côté, à côté de la scène à gauche.
à gauche de la scène. Merci.
Merci.
Une clé Volkswagen Polo.
Merci.
โอ้ย อ้อโอ้ยเรียกพลังเรียกพลัง
เอาใจแม่ยกเต็มที่
เอาใจแม่ เออ
บราโว
แต่ magnifique magnifique
เอสิบะ แข่งท่าเยอะจริง
ยกที่หนึ่ง
เออเอา
เออ
โอ้โหเอา
เอ้ยเออเออเอาเอาเอา
โอ้โห เอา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 
ยังไงยังไง เอ้ยมา
ศอกกลับ
มา เอ้ยเอ้
โอ้พาหลบ
ย โอ้ยโดนน่องโดนน่อง
ไม่เป็นไรจิ๊บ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 พี่ ยันไปก่อน
เอ้ย เข้าหน้าไปเลยเข้าหน้าไปเลย
โอ้โห เป๊ะมากนะเทคนิคเขานี่เป๊ะมากเลย
เทคนิคไปมากโอ้โห
ตัวเล็กกว่าเฉยๆครับผม
สี่แชมเปี้ยนนะน้องวิว เออ เอ้ย ล็อกคอ เออเอา เออเอ
อย่ายอมแพ้ลูกอย่ายอมแพ้
อ เอ้ยเอ้ย
โอ้
โอ้
โอ้มาเจอตัวเต็งตัวจริงนะครับมวยสองคู่ กาดสูงนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ตัวสูงมากครับ โอ้โหไม่ยั้งแล้วทีนี้เครื่องติดแล้วอาทิตย์นี้เครื่องติดแล้วนะครับโอเทยังไงโอเท
แยก ตั้งการตั้งการตั้งการ โอ้ย
ตัวใหญ่ตัว
แล้วในยกที่หนึ่ง เอ้ย หมดยกที่หนึ่ง คุณพ่อเชียร์สุดใจเลยนะคะ
ยอมแพ้ให้หรือ
ไม่ยอมค่ะ
โอ้โหใส่ไม่ยั้งแล้วโอเล่นะตอนนี้ ถือโอกาสแล้วโอเล่ใส่ไม่ยั้งเลยเดินหน้าอย่างเดียวแล้ว โอ้โห ล่วงแล้วล่วงแล้ว นับนับถือใจนางจริงๆนะ
นับถือค่ะ ไม่ยอมแพ้จริงๆ
ยังสวนกลับมาได้
ลงไป หมดยกที่สอ
หมด ยกแล้วครับ
ง
โอ้ โอ้ หลอกแต่ไม่โดนนะถ้าลูกนี้โดนนี่ โอ้ยเกือบโดนกรรมการ
โอ้ยเกือบโดน
ครับ
ศอกกลับมาเมื่อกี้นะคะ
แต่ดีว่ากรรมการก็เป็นนักมวยนะครับ
ณจุดนั้น
โอ้ย
โอ้ย เอ้ย เอ้ยจะล้มจะล้มโอ้ยังไม่ได้ยังหาจังหวะไม่ได้
ดูสีหน้านะดูสีหน้านะไม่มีใครยอมใครจริงๆ ดูเดือด ดูเดือดมาก
โอ้ยศอกไม่ยั้งเลย โดน ศอก อีกแล้วซ้ายขวา
เป็นสิงจริงๆสิงตัวจริงนะลุกขึ้นมาได้อีก
เอ้ย
ไม่ยอมจริงนะ
ไม่มีใครยอมใคร
อาเมลีเหนียวมากล่วงไปแล้วนะล่วงไปแล้ว
ล่วงไปแล้ว
วิ่งหาหมัดไม่คิดชีวิต
ล่วงอีกแล้ว
โอ้โห วิ่งสู้หมัดแล้วตอนนี้
เอ้ย
กระชั้นชิดตีเข่าเลยนะ ซ้ายขวาซ้ายเลยทีนี้
ล็อกค่ะล็อกล็อกแล้วเข้ามา
อย่า อย่าให้เขาตีศอกได้
เข้ามา
อ่าแยกนะ
ใกล้จะหมดเวลาแล้ว
เอาเลยเต็มที่เลย เอา อืม Veuillez applaudir plus fort, s'il vous plaît. Audrey Amélie. Incroyable.
อาควายขอเรียนเชิญคุณเอกบลนะคะ ประธานของดับเบิลยู
ครับผม
เอ็ม โอ
ใช่ครับ
Chris Champion Kids Fight และก็ขอตัวเชิญตัวแทนจาก
น้องดาว แชมป์ไปครอง